เอาแล้วครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chinli Redcard นั่นเองนะผมก็มาอยู่กับตัวละครน้องงูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เนื่องจากว่าตัวละครน้องงูเนี่ยถูกนำกลับมาให้สุ่มกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะผมจริงๆก็ถือว่าเป็นการ rerun ที่เร็วมากๆเลยนะผมเพราะว่าตัวละครน้องงูเนี่ยเพิ่งจะมาเมื่อกลางปีนี้นี่เองนะผมหรือครบรอบ ห้าจุดห้า ปีตัวแรกนั่นเองนะฮะแต่ก่อนที่ถึงครบรอบ หก ปีเนี่ยเขาได้เอากลับมา rerun อีกครั้งหนึ่งนะผมก็มีอยู่จุดประสงค์เดียวเลยนะผมก็คือการเอามาดักเพชรเรานั่นเองนะฮะเพราะเดี๋ยวอีกประมาณ หนึ่ง เดือนนะผมก็จะมีไอ้ตัวใหม่เข้ามาแล้วนั่นเองนะผมเท่าที่คาดการณ์จากปีที่แล้วนะผมมันก็จะประมาณวันที่หนึ่ง หนึ่งมกรานั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวที่สองก็จะมาในวันที่ยี่สิบห้านั่นเองนะผมแล้วจากนั้นอีกสองอาทิตย์เนี่ยก็อาจจะมาเป็นตัวปิดท้ายนั่นเองนะฮะก็ถ้าเกิดว่าอิงตามไทม์ไลน์เดิมของปีก่อนนะผมมันจะประมาณนี้นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครน้องงูที่เข้ามาเนี่ยมาเพื่อดักเพชรเราอย่างไม่ต้องสงสัยแต่อย่างใดนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มีตัวละครที่เล่นได้อยู่แล้วเป็นตัวละครสายโลอย่างซันจงซันจินะครับผมหรือจะเป็นตัวละครอย่างไคโดโลเองที่ถูก buff มาใหม่เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่ต้องสุ่มน้องงูก็ได้นะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยโอ้โหไม่มีตัวที่จะเล่นได้แล้วพี่เพิ่งสมัครใหม่เลยอันนั้นนะผมก็แนะนำว่ามีน้องงูติดไว้ในดีก็ดีเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันไม่มีทางเลือกไงถ้าเราไม่มีตัวละครเล่นนะผมน้องงูก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีพอสมควรเลยนะผมที่จะเอามาเล่นใน meta นี้นะฮะเนื่องจากว่าการเคลื่อนย้ายธงของน้องเนี่ยยังเป็นประโยชน์ต่อทีมเรามากๆเลยนะผมสามารถที่จะ move เข้าออกธงได้อย่างง่ายดายนะผมย้ายไปกันธงก็ได้หรือว่าจะย้ายไปช่วยเพื่อนเราในการบุกธงก็ได้เช่นกันนะผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้สามารถ warp ไปธงที่ไกลสุดของเราได้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีประโยชน์มากๆเลยนะผมแล้วก็ทำ damage ได้รุนแรงมากๆกับตัวละครสายวิ่งด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ก็ยังถือว่าเก่งมากๆใน meta อยู่นะผมต่อให้จะมีตัวละครที่เราต้องระวังอยู่อย่างเช่นตัวละครอย่างจาบ้านะฮะจะเป็นตัวละครตัวอื่นที่ชนะทางเราอย่างบูโน่ด้วยนะผมหรือจะเป็น Shanks คามุสริหรือว่าจะเป็นรุจิเองก็ตามนะผมตัวละครเหล่านี้ถ้าเราเลี่ยงได้เราไม่สู้ได้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะผมแต่ถ้าเราเลี่ยงไม่ได้เนี่ยถามว่าสู้ได้ไหมมันก็พอมีวิธีสู้ได้บ้างนะผมแต่ว่าถ้าเป็นงัดกันตรงๆแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้เลยนะผมเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีเหลี่ยมมีมุมกันบ้างนะผมในการเล่นตัวละครตัวนี้ให้ชนะตัวละครที่เราแพ้ทางเหล่านั้นนะผมแต่จาบ้านเนี่ยโอกาสชนะในหนึ่งหนึ่งเนี่ยน้อยมากๆเลยนะผมเพราะฉะนั้นถ้าหนีได้หนีดีกว่านะฮะแต่ตัวละครอื่นๆนะผมให้เราเน้นแต่ว่าไป warp มามากกว่านะผม warp หนีกลับมามี skill เข้ามาใช้ skill ใส่แล้วก็ warp หนีสร้างความรำคาญแบบนี้เอามากกว่าจนกว่าความช่วยเหลือจะมาถึงนั่นเองนะผมก็จะทำให้ตัวละครเราอาจจะสู้ได้หรืออาจจะยื้อเวลาได้สักพักหนึ่งเลยนะผมสำหรับตัวละครน้องงูนั่นเองนะฮะสำหรับเส้นเหรียญที่ผมจะใช้ใน gameplay ครั้งนี้นะผมก็ยังเหมือนเดิมนะผมเป็นสองไคโดกับหนึ่งคิงอีเวนต์นั่นเองนะผมเพราะเราจะโฟกัสไปที่ skill หนึ่งนะฮะส่วน stat ที่ใช้นะผมก็จะเป็น balance นั่นเองนะผมสำหรับตัวละครน้องงูนะผมก็ผมที่จะทำเส้นเหรียญใหม่นะฮะแต่ stat ที่ดีใน meta นี้นะผมต้องเน้นก่อนนะผมว่าใน meta นี้นะฮะอาจจะเป็น เอช พี กับ Attack นะผมแล้ว Defense เนี่ยใส่ห้อยมานิดหน่อยนะผมเนื่องจากว่าตัวละครที่ตีทะลุ def เนี่ยมันมีมากมายเหลือเกินใน meta ปัจจุบันนะผมรวมไปถึงตัวละครอย่างซันจิเองก็ตามนะผมถ้าผมใส่ stat แบบนี้มีโอกาสที่จะโดนซันจิร่างใหม่ล่าสุดเนี่ยเตะทีเดียวแตกได้เลยนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะให้เน้นไปที่ เอช พี แล้วก็ Attack เป็นหลักนะผมแล้วก็ def เนี่ยเอาไว้ห้อยสักสองช่องหรือสามช่องก็ยังได้นะฮะ def มันจะมีความสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะผมก็ต่อเมื่อตัวละครที่ตีไม่สน def เนี่ยมันตกจาก meta ไปแล้วนะผมซึ่งก็ค่อนข้างที่ยากมากๆเลยนะผมใน meta ปัจจุบันที่เป็นอยู่นะตอนนี้นะฮะซึ่งก็จะมีทั้ง Shanks มีทั้งรุจิแล้วก็ตัวละครอย่างซันจิที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะผมแล้วก็อีกหลายๆตัวเลยนะผมที่ตีแบบไม่สน def ได้นั่นเองนะฮะส่วนทางด้านของ support นะผมก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะผม tag ที่ได้นะผมจะเป็น Attacker หมวกฟางโซออนนิวเวิลด์นะผมแล้วก็ Fishman นั่นเองนะฮะก็จะเน้นแบบว่าความถึกแล้วก็มี damage ด้วยนะผมก็ประมาณนี้ละกันนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน gameplay เลยละกันนะผมว่าตัวละครอย่างน้องงูเนี่ยจะทำออกมาได้เป็นยังไงบ้างใน meta ปัจจุบันนะผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับโอเคครับผมมาอยู่น้องงูเกมแรกนะผมกับด่านบาราเต้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวพยายามไปเอาธงกลางให้ได้แล้วกันนะผมรอลุ้นนะผมว่าเพื่อนจะได้ธงกลางไหมถ้าได้เราเข้าไป support เลยแล้วกันนะผมแต่ถ้าไม่ได้เราก็ยิงจากระยะไกลเอานะฮะโอเคน่าจะได้นะผมเออสวยครับผมมีฟักทองแบบนี้ก็ระเบิดบั้มไปเลยนะเอาแตกสองเลยอะไรครับเนี่ยกับการระเบิดทีเดียวฝั่งตรงข้ามจะไม่ทันได้ทำอะไรเลยกดโกรธกันใหญ่เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมเล่นเองผมเตะออกให้สบายสบายครับผมโอ้ซันจิมาแบบนี้ก็สบายชิลแล้วผมตัวไหนที่เรารับมือได้เนี่ยก็ให้ซันจิจัดการนะผมแต่ตอนนี้คือเรารับมือได้หมดไงแล้วเขาไปธงกลางอุ้ยไปนู่นเลยว่ะไม่ใช่แค่ธงกลางนะฮะไปธงสองบ้านเขาแล้วนะผมเดี๋ยวรอเลยรอ skill สองไปหนึ่ง skill สองบ้านก็บัมบัมโอ้โหแตกไปอีกหนึ่งนะครับผมไคโดนี่ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะผมเพราะเขาไปใส่โล่นั่นเองฮะไม่เป็นไรตีธรรมดาเอานอกธงก็เป็นหินเดียวครับผมยิงเข้าไปยิงเข้าไปเออยิงสนับสนุนไงโอ้โหร้องโหยหวนเลยนะผมนักล่าไคโดปะเนี่ยเราเราไม่ใช่นักล่าไคโดนะผมเดี๋ยวเรารอไปสมทบเพื่อนแล้วกันนะผมเติมเกมไปก่อนนะฮะโอ้โหเหมือนจะอุดหน้าบ้านแล้วนะผมไม่ให้ขึ้นมาหรอกงั้นเราก็ขอไปช่วยแล้วกันยิงสกัดก่อนเลยแล้วกันแต่ประเด็นคือมันบินเฉียดหูมาวะชิบหายแล้วไม่ยอมให้เล่นหรอกนะระเบิดไปซะเออสี่หมื่นหนึ่งนะผม damage โคตรจะแรงลงมาเตะสักหน่อยเอามีคนเป็นหินมีคนเป็นหินแต่ว่ามันมันไม่ยอมมันไม่ยอมเออโดนอยู่ดีนะผมยิงเลเซอร์ก็ยังแรงอยู่นะผมโอเคโอ้โหบวกกันขนาดนี้ไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเขาแต่ว่ามีโอกาสได้สู้เลยหรือไงเหลืออุตะตัวเดียวยิงเข้าไปครับผมยิงกดดันเข้าไปไม่เข้าธงฮะเฮ้ยโรเจอร์มาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอเตะเอาไฟก่อนละกันเออตีทะลุผ่านยังไงเรา knockback ไปดีคิดจะเอาธงกับฉันง่ายๆนะมันไม่ได้หรอกเพราะว่าตัวเราเป็นตัวแก้ทางโรเจอร์อยู่แล้วนะผมไปนู่นเลยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นจะแตกแล้วนะนายไม่เป็นไรให้วิ่งไปนะฮะเดี๋ยวเราบินไปรอเลยครับผมบินไปดักหน้าแล้วก็เตรียมตัวบัม เออมาทำอะไรล่ะจ้ายิงเข้าไปนี่แล้วเตะเอาไฟต่อครับผมแตกแล้วก็กลับไปที่เดิมนะฮะนี่คือความคล่องตัวของน้องงูนะผมที่ว่าเป็นอะไรที่โกงผมอ้าววิ่งขึ้นมาให้ฆ่าเฉยโทษเลยโทษเลยมันเป็นหน้าที่นะครับผมฝั่งตรงข้ามไม่มีสายวิ่งแบบนี้เรากดดันหน้าบ้านนี่คือบอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามถ้าเขาไม่ฉีกไปดึงธงเนี่ยจบแน่นอนฮะยังไงเขาเอาธงคืนไม่ได้หรอกก่อนอื่นโอ้โหติดบูทแบบนี้ด้วยสบายยิงขัดให้เพื่อนดึงธงสบายๆแล้วผมเดี๋ยวเดี๋ยวคุ้มกันอุตะรอเลยครับผมมายิงระเบิดไปบัมเอาหายสองโอ้คิวไปสิบแล้วนะผมเฮ้ยนี่มันสายโล่จริงปะเนี่ยเลยโอ้โหไคโดแตกไปก่อนนะผมโอ้โหสายโล่คิวสิบโอ้โหจันรั่วมีใครมาให้คิวอีกไหมสักตัวขอเตะไปก่อนแล้วกันเอาจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับเกมแรกนะฮะโอ้โหค่าอย่างเดือดนะผมนึกว่าสายบัตรแล้วนะเนี่ยตัวนี้ โอเคครับผมมาอยู่เกมที่สองกันบ้างนะผมกับด่านอาลองพาร์คนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปธงดีเลยแล้วกันนะผมให้ธงแรกเนี่ยให้ไคโดชาร์จเกตไปก่อนเอ้ยมันปาดมาเลยมาทักทายแบบนี้ไม่น่ารักเลยอืไม่น่ารักเอาเลยนะผมโลจงโรเจอร์มาทำแบบนี้โอเคเดี๋ยวเรารอไฟเลยครับผมให้ดึงไปก่อนเลยครับผมรอหมุนตัวเตะกระเด็นไปเอาเป็นหินแบบนี้ก็เรียบร้อยครับยิงยิงฟรีสปอร์ตยิงจนกว่าจะแตกยิงจนกว่าจะตายใจเย็นโอ้โหน้องงูมาก่อนชิบหายแล้วแล้วเราจะเอาธงยังไงครับเนี่ยแย่แล้วไงจังหวะนี้ต้องหนีแล้วโอ้โหมันยิงไม่หยุดเลยขอเตะก่อนแล้วกันเอาไฟแล้วก็บินหนีก่อนนะผมบินไปธง E แล้วค่อยต่อไปธงกลางนะผมน่าจะเป็นโรเจอร์นะผมไปขัดไว้ก่อนไม่ให้ดึงไม่ให้ดึงง่ายๆหรอกเรามีแค่สองธงนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้ต้องพึ่งสายวิ่งเราหนักๆเลยแต่ก่อนอื่นเราต้องเก็บไอ้นี่ไปก่อนระเบิดบั๊มหลังแตกไปก่อนนะผมแล้วก็เติมเกจก่อนนะฮะหน้าที่หลักเราเลยครับผมถ้าทำให้เติมเกจได้เต็มเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะมาชิงธงได้ยากมากขึ้นนะผมที่เหลือก็อยู่ที่สายวิ่งเรานะผมว่าจะดึงธงได้ไหมนะฮะโอเคไคโดฝั่งนั้นมาโอ้โหฝั่งนู้นเลยโล่สี่โอ้โหจะบ้าไคโดสองน้องงูสองแล้วธงนำโอกาสได้ธงนี่คือโคตรจะยากเลยนะแต่จังหวะนี้แปลว่าเราน่าจะต้องไปบุกช่วยเพื่อนแล้วนะผมเพราะว่าเกจเราที่ชาร์จเนี่ยก็เต็มแล้วนะผมไม่มีอะไรที่เราทำได้แล้วนอกจากนี้นะผมฝั่งตรงข้ามมีแต่โล่นะฮะเราไปเติมยิง damage สักนิดสักหน่อยก็ยังดีแต่ว่ามันมีคนเปิดก่อนยังไงล่ะแต่โชคอย่างดีที่ damage ไม่เข้าเท่าไหร่นะโอเคขอเลยขอสวนคืนเอาเป็นหินไปก่อนเลยละกันนะเฮ้ยโอเคอุ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราแตกเพื่อนเราแตกเดี๋ยวจัดการน้องงูแล้วดึงธงอุ้ยโดนอะไรวะเนี่ยโดน knockback จากไคโดนะผมโหเยอะจัดเยอะไปหมดเลยสายโล่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันอะไรกันนักกันหนาโอ้โหอุตส่าห์ได้ไฟมาได้ไฟมาก็หายอย่างรวดเร็วนะผมโรเจอร์ต้องดึงแล้วเรายิงไว้ก่อนโหมันยิงแล้วเด้งเลือดรัวๆเลยไคโดแล้วผมเราตีไม่เข้าเลยนะเราต้องไปยิงน้องงูแทนนะผมน้องงูแตกไปหนึ่งสวยนึกว่าจะไม่ได้แต่เหมือนจะมีคนบุกไปดึงธงหน้าบ้านนะฮะรอลุ้นเลยว่าจะดึงได้ไหมโอ้โหไม่ได้นะผมไม่เป็นไรครับผมกลับมา standby ก่อนประตูเปิดแล้วนะผมมาช่วยสมทบตรงนี้เผื่อจะเอาธงได้นะผมโอ้โหถะอย่างเยอะอุตาก็เป็นสายวิ่งที่เราแพ้ทางเหมือนกันนะผมสำหรับตัวละครน้องงูนะโอ้ยเตะวืดเตะไม่โดนแต่ว่าอันดับแรกเลยต้องทำลายเกาะเขาก่อนแล้วก็เป็นหินไปซะโดนไหมนะเหมือนจะไม่โดนโดนอยู่นะผมแต่ว่าเขาไม่แตกนะฮะไม่มีเกาะเรายิงได้อยู่ค่อยๆยิงไปค่อยๆนวดไปก่อนกันธงไว้เอ้ยเราติดบู๊อย่างนี้จังหวะนี้แหละจังหวะต้องฆ่าอุตะแล้วครับผมยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปจนกว่าจะแตกยิงเข้าไปเออแตกไปครับผมดึงเลยเพื่อนดึงจังหวะนี้ต้องจังหวะนี้เท่านั้นเออแล้วก็กันธงแล้วผมเรามีโล่สองได้เหลือเฟือเชื่อผมเราเอากันอยู่โอเคยังอยู่ในธงอยู่ธงกลางอย่าให้มันได้ไประเบิดไปซะแล้วก็เดินกลับไปครับผมฝั่งธงหน้าบ้านเนี่ยให้ใครโดนได้เลยผมน่าจะไว้ใจได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเราเตะมวดอีกแล้วไม่มีไฟแบบนี้แต่โชคอย่างดีที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีตัวละครที่แก้ทางแต่ว่าฆ่าเราได้เลยนะฮะและจังหวะนี้เขาน่าจะเอาธงคืนเราไม่ได้แล้วนะผมเพราะว่ามีสายวิ่งแค่ตัวเดียวคือยามาโตะที่ดึงธงไม่ได้นั่นเองนะผมก็จะไปเทียบร้อยผมสำหรับเกมที่สองนะครับผม
俺たちは
โอเคผมมาอยู่กับเกมสุดท้ายนะผมกับด่านมาเตเอนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเราจะทำเหมือนเดิมแล้วกันนะผมดูก่อนเอาเพื่อนไปกลางให้อย่างนี้เราก็ดึงธงหน้าบ้านก่อนเลยแล้วกันนะผมถ้าเกิดว่าดึงกลางได้เราก็เตรียมตัว warp ไปเลยแล้วกันไปประจันหน้าก่อนเลยฝั่งตรงข้ามอยู่ไหนมันล้มอยู่มีคนขึ้นมาเราก็ระเบิดไปก่อนแล้วกันอุ้ยมันเอามาตัดได้วะโซเจอร์ใจเย็นๆเราต้องหลบมาก่อนนะผมเติมเกจธงคือหน้าที่หลักแต่ว่าจินเบตัวนั้นโอเคให้มันจิตจัดการแล้วกันนะผมถ้าเกิดจัดการไม่ได้แล้วเราเล่นเองจะไปไหนจินบวมเอ้ยมันไปแล้วว่ะเราเราเติมเกียร์ธงกลางก่อนนะผมธงบ้านเราโดนเอ้ยชิบหายแล้วมาหน้าบ้านทำไมเนี่ยเราจะไปหน้าบ้านเราโอ้โหไม่ทันนะแย่แล้วไงเหลือเลือดแค่นั้นเหรอที่ว่าจะหนีอย่างนั้นล่ะไม่ให้มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมไงดังนั้นก็เตรียมตัวเอาระเบิดไปกินเลยแล้วกันไม่ต้องยิงไม่ต้องเยิงมันละเออแตกไปนะผมโอ้โหโดนระบงระเบิดไงก็แตกอยู่ดีเพราะมัน damage แรงอยู่นะผมมันต้องวัดกันที่ damage และจังหวะนี้แต่ว่าเรามาไม่ทันและชิปหายแล้วมาอยู่กลางดงศัตรูกลับไม่ได้แล้วไง เอ้านกแป๊บแบบนี้ได้ก็ดึงธงใช่ผมน้องงูนะเป็นตัวละครสายวิ่งจำเป็นยังไงล่ะไฟยังอยู่ยังรอดอยู่แล้วดึงธงดึงทันซะด้วยเอาเรื่องจัดนะผมแต่ว่าโดนดันออกมาข้างนอกต้องระเบิดสกัดไว้ก่อนเออสวยครับผมโอ้โหจินเบจินเบแตกแต่ว่าไคโดยังอยู่อย่าดึงอย่าดึงโอ้ยยังดอดออกมาโอเคได้อยู่ครับได้อยู่ครับผมเรายังอยู่ในธงมันดึงธงไม่ได้แล้วโอ้โหเมื่อกี้ใจหายแวบเลยเราได้ได้เนื้อไปด้วยนะผมโอเคเขาปล่อยลูกชิ้นมังกรไปนะฮะแล้วก็ยิงสกัดไว้แค่เอาเอเนลอะไรวะเนี่ยเทพเจ้าสายฟ้าก็มาแต่ตานี้ไม่เป็นไรเรามีหน้าที่แค่ยื้อไว้ก็พอขอเข้าธงก่อนอย่าให้มันดึงธงได้เด็ดขาดแล้วก็ระเบิดเพื่อเป็นอมตะเออมีคนโดนมีคนโดนเออใครโดนเป็นหินไปยิงเข้าไปครับผมยิงเข้าไปอย่าหยุดมันไม่แตกไงแต่ว่าเราก็ไม่ให้มันดึงธงเหมือนกันนะผมมีหน้าที่ยื้อคือยื้อสุดชีวิตนะผมและอุตะมาต้องทำลายเกาะอันดับแรกตีเกาะให้แตกก่อนแล้วก็เตะเข้าไปเลยเป็นหินเออสวยครับผมแล้วก็ตีฟักทองให้แตกให้ด่วนที่สุดเท่าที่จะทำได้เออหมดแล้วไงยังไงดึงธงไม่ได้ใช่ไหมล่ะรอเลยรอ skill มาเลยมาพร้อมแล้วก็ระเบิดไปเลยแล้วกันเอาบักล้มอีกชิบหายแล้วไงเสีย skill ฟรีอีกเราเตะเข้าไปครับผมแต่ทำไมไม่เป็นหินวะหน้าเฮ้ยโอ้โหไม่เบรกมัน drift รถโชว์ด้วยคือรถแห่อย่างนี้ยิงเลยครับผมอย่าให้เข้าฟักทองอย่าเข้าฟักทองเด็ดขาดเรามี boost เรามี boost เออสวยครับผมหันไปยิงฟักทองก่อนฮะยิงฟักทองให้โดนยิงให้โดนมาถึงก็เตะรอเลยแล้วกันเอาแตกครับผมเรียบร้อยฟักทองฟักทองคือไม่ต้องใช้เราแค่ยื้อตรงนี้ไว้ให้เพื่อนเล่นสบายก็จะเพียงพอแล้วนะฮะเพราะว่าไม่มีจาบงจาบ้าไงเราก็จะสบายหน่อยรุจจงรุจิก็ไม่มีมีแต่โรเจอร์เขียวจะหยุดเราได้อย่างนั้นเหรอมันหยุดไม่ได้หรอกจะต่อให้สองโรเจอร์หรือสามโรเจอร์ก็หยุดเราไม่ได้ทั้งนั้นหมาเข้ามาเลยเข้ามาเลยทั้งสองตัวนั่นแหละมาพร้อมกันเลยยังได้อยู่ยังไหวไหวชิวแต่ไคโดโอ้โหไคโดมาด้วยมันจะดันเราออกนอกธงกันดิเวรจริงๆไม่ชอบเลยมันดันเราออกนอกธงนะผมมันฆ่าเราไม่ได้นะแต่มันดันเราออกนอกธงนะผมแต่ว่าเราไม่ยอมโดน damage คนเดียวหรอกนะเราระเบิดไปกินซะเถอะเออก็จบไปเรียบร้อยผมสำหรับเกมสุดท้ายผมโอ้โหแต้มหมื่นสามเลยนะผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปสามารถกด subscribe ไว้ได้นะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe